ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสังคม ตั้งอยู่บ้านเลขที่ สี่ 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 ทับ สี่ หมู่ สี่ ตำบลแก้งไก่ อำเภอสังคม จังหวัดหนองคาย ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสังคม บริหารงานโดย นายนพดลบุตรดา ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสังคม ข้อมูลนักศึกษาภาคเรียนที่หนึ่ง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประถมศึกษาจำนวน สี่สิบแปด คน มัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน สองร้อยสามสิบ คน มัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวน สามร้อยสอง คน รวม ห้าร้อยแปดสิบ คน ข้อมูลบุคลากรจำนวน สิบเจ็ด คน ผู้อำนวยการสถานศึกษาจำนวน หนึ่ง คน ข้าราชการครูจำนวน สอง คน พนักงานราชการจำนวน แปด คน และจ้างเหมาบริการจำนวน หก คน การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ จำนวนนักศึกษา ห้าร้อยแปดสิบ คน การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง ประชาชนทั่วไป สี่ร้อยสามสิบหก คน การเรียนรู้ตลอดชีวิต ผู้รับบริการ สองพันแปดร้อยยี่สิบเจ็ด คน Best Practice ด้านการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสังคม จัดกิจกรรมโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน กลุ่มแปรรูปผลิตภัณฑ์จากกล้วย เพื่อให้ประชาชนมีความรู้และทักษะในการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากกล้วย และส่งเสริมพัฒนาประชาชน ให้มีความรู้ความสามารถในอาชีพ สามารถนำความรู้ที่ได้ไปประกอบอาชีพ Thailand Zero Dropout ตำบลผาตั้ง จำนวน สามสิบสี่ คน ตำบลนางิ้ว จำนวน ยี่สิบห้า คน ตำบลสังคม จำนวน ยี่สิบ คน ตำบลแก้งไก่ จำนวน สิบหก คน ตำบลบ้านม่วง จำนวน แปด คน รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสาม คน ดำเนินการสำรวจได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ การช่วยเหลือเด็กและเยาวชนที่หลุดออกจากระบบการศึกษา นำกลับมาสู่ระบบการศึกษาได้ สิบ คน การสร้างความปลอดภัยให้ผู้เรียน โดยเฉพาะการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของยาเสพติดและบุหรี่ไฟฟ้า กลุ่มที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด นักศึกษาจำนวน ห้าร้อยแปดสิบ คน เกี่ยวข้องจำนวน หก คน บำบัดจำนวน หก คน กลุ่มที่เกี่ยวข้องกับบุหรี่ไฟฟ้า นักศึกษาจำนวน ห้าร้อยแปดสิบ คน เกี่ยวข้องจำนวน ห้า คน เยาวชนจำนวน สอง คน บำบัดจำนวน ห้า คน การแก้ไขปัญหาหนี้สินครูและบุคลากรทางการศึกษา บุคลากรจำนวน สิบเจ็ด คน ไม่พบหนี้สินเกินกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือน การนำเทคโนโลยีที่ทันสมัย และเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ มาช่วยจัดการเรียนรู้ ครูผู้สอนจำนวน สิบสาม คน นำมาช่วยจัดการเรียนรู้จำนวน สิบสาม คน คิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผู้เรียนได้รับการพัฒนาทักษะด้านดิจิทัล และการพัฒนาทักษะภาษาต่างประเทศ นักศึกษาจำนวน ห้าร้อยแปดสิบ คน รับการพัฒนาจำนวน สามร้อยสี่สิบแปด คน คิดเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์